ถ้าไม่อยากได้คอนโด low rise ที่ใกล้รถไฟฟ้าในโซนลาดพร้าวปัดคลิปเนี่ยทิ้งไปได้เลย คอนโดอะหาไม่ยากแต่เอาจริงของดีมันหายากมาก บางที่ห้องเล็ก บางที่ไกลรถไฟฟ้า บางที่แพงจนกลั้นหายใจ แต่เพิ่งไปเจอมาที่หนึ่งที่ทำเลมันดีจริง น่าอยู่จริง และราคาก็จับต้องได้ เริ่มจาก location ก่อนเลย อยู่ซอยลาดพร้าว ร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปดทับหนึ่ง ร้อยยี่สิบแปดทับสอง ร้อยยี่สิบแปดทับสาม ร้อยยี่สิบแปดทับสี่ และ ร้อยสามสิบ เฮ้ยงงไปเลย ก็เพราะว่ามันเข้าออกได้ทุกซอยที่พูดมานั่นแหละ แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง จะเข้าเมืองก็ง่าย จะไปบางกะปิก็ไว รอบๆมีทั้งเดอะมอลล์บางกะปิ แม็คโคร บิ๊กซี และร้านอาหารคือเยอะมาก ส่วนตัวคือห้องอ่ะดีมากเลยนะ ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร หนึ่งห้องนอนแบบผนังทึบ แยกครัวปิดแบบชัดเจน ทำอาหารได้ไม่ต้องกลัวกลิ่นเข้าห้อง แสงธรรมชาติเข้าทั้งวัน ระเบียงใหญ่รับลมได้เต็มที่ ส่วนกลางนี่คือเต็มมากเลยนะสระว่ายน้ำฟิตเนสโซนสไตล์รีสอร์ทแล้วก็ส่วนพักผ่อน แต่ที่ไม่ไหวคือราคานี่แหละล้านไปปลายสองล้านมีทอนผ่อนเริ่ม แปดพัน บาทต่อเดือน เงินเดือน สองหมื่น ต้นๆ ก็กู้คนเดียวได้แล้วนะ คือของดีที่อยู่จริง ทั้งหมดที่พูดมาที่เนี่ยคือเดอะนีชไอดีลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ คอนโด low rise อารมณ์รีสอร์ทกลางบางกะปิ อยู่จริง สบายจริง ราคาดีจริง ใครที่กำลังมองหาคอนโดแรกของตัวเองนะ นี่แหละคือคำตอบที่เรากล้าบอกว่ามันใช่